สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูผู้ช่วยในการผลิตปุ๋ยของผมนะครับ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวขนาดเล็กๆครับ ชื่อของเขาก็คือ กระสุนพระอินทร์นะครับ มาดูว่ามีไหมแถวๆนี้นะครับ เจอแล้วนะครับ เนี่ยนะครับตัวเล็กๆ เขาจะทำหน้าที่ในการย่อยสลายนะครับซากพืชนะครับ แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นผู้ช่วยชั้นดีเลยนะครับ ถ้ามีกระสุนพระอินทร์ที่ไหนนะครับ แสดงว่าคุณภาพดินของที่นั่นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในบริเวณสวนของผมเนี่ยจะมีเยอะนะครับ กระสุนพระอินทร์ แต่ถ้าบริเวณไหนที่มีการใช้สารเคมีนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบอยู่นะครับ เขาจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่ไม่มีสารเคมีเขาก็จะไปอาศัยอยู่เยอะนะครับ เขาจะกินเศษซากพืชที่กำลังจะย่อยสลายนะครับ แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เรา ถ้าเพื่อนๆไปเจอเขาที่ไหนนะครับ อย่าไปทำร้ายเขานะครับ เป็นเพื่อนการเกษตรของเราเลยนะครับ เขาสามารถผลิตปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ โอเคครับ